ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 877 ตอน ทำไมหลวงปู่สวงต้องมานำส่งวิญญาณ ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่าเป็นภาพที่ใครๆก็ไม่อยากที่จะเห็น
ไม่มีหมอทีนี้ผมก็ตาย ตายแล้วเขาก็เอาผมไปเผาผมก็ไปยืนดูเขา เขาเอาผมไปเผาแต่ผมก็ยืนดูอยู่
เขายืนมองดูร่างตัวเองที่ถูกไฟเผาค่อยๆมอดไหม้ แล้วจู่ๆ ก็มีชายชุดห่มขาวโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ พาเขาเจอกับยมบาล
จ่ายมบาลนะครับ มา ขอวิญญาณ มาขอกับปู่ผ้าขาว ปู่ผ้าขาวก็บอกว่า ไม่ได้ คือว่าวิญญาณตนนี้เราเป็นคนรับมา
คุณแสนพยายามจะติดต่อเข้ามาทางช่องตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 จนกระทั่งวันที่ได้พูดคุยกับผมในปี 2566 ประมาณปลายเดือนกันยายน เป็นเวลากว่า 5 ปี ในที่สุดคุณแสนก็ติดต่อเข้ามาเพื่อเล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่คุณแสนพยายามจะเล่าให้ใครฟัง แม้แต่ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นที่มาร่วมกันเผาคุณแสน แต่ ทุกคนก็บอกว่าคุณแสนน่ะบ้า ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับใครง่ายๆ และยากที่จะบอกให้ใครเชื่อได้ในคำบอกเล่า บางคนอาจจะอยากรู้อยากเจอแต่บางคนกลับไม่อยากรับรู้อยากจะอยู่กับปัจจุบัน นั่นคือการกลับไปรับรู้เรื่องราวในอดีตชาติหรือที่เรียกกันว่าการระลึกชาติ แต่ความอัศจรรย์ยังไม่จบแค่นั้น เมื่อชาตินี้คุณแสนกลับมาเกิดในท้องแม่คนเดิม คนเดียวกับเมื่อชาติที่แล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแสน ได้สร้างความอึดอัดและทุกข์ใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก เนื่องจากที่ไปเล่าให้ใครฟังก็หาว่าเขาน่ะเพ้อเจ้อบ้างว่าเขาบ้าบ้าง ประจวบกับปริศนาที่เขาสงสัยมาจากภพที่แล้ว ที่ได้มาพบกับความกระจ่างขึ้นมาว่า ชายห่มขาวคนนั้นเป็นใคร แล้วทำไมถึงมาโบกมือเรียก และคุณแสนเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงได้เดินตามชายคนนั้นไปอย่างง่ายดาย เรามาติดตามเรื่องราวต่างๆมาดูกันว่าชายปริศนาห่มขาวที่คุณแสนสงสัยข้ามภพข้ามชาติมานั้นเป็นใคร เรามารับฟังคุณแสนเล่ากันต่อเลยครับ
ผมพยายามตั้งแต่ปี61นะจะเอาเบอร์คุณอะ
เหรอ
เบอร์อาจารย์น่ะแต่ผมเอาไม่เป็นผมไม่ได้เรียนหนังสือ
อ๋อ อ๋อเหรอตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
62แล้วครับ
อ๋ออืมครับผม
และมันเป็นปริศนาคาใจผมมาตั้งแต่ผมตายผมเป็นลูกพ่อลูกแม่ผมนะ
ครับ
แต่ทีนี้ ผมเป็นไข้ป่า
ครับ
แล้วก็เมื่อก่อนมันเป็น โรคมาลาเรียแต่หมออะไรนี่ก็ไม่มี
ครับ
อยู่บ้านนอกนะครับ
ครับ
ไม่มีหมอทีนี้ผมก็ตาย แล้วเขาก็เอาผมไปเผาผมก็ไปยืนดูเขา
อืม
เขาเอาผมไปเผาแต่ผมก็ยืนดูอยู่
อืม
เผาเชิงตะกอนนะครับ
ครับ
ไม่ได้เผาเมรุอะไรหรอก
อือฮึ
แต่ทีนี้ พอเขาเผาแล้วคนนี้จุดไฟแล้วเขาก็กลับบ้านทีนี้ก็เหลือคนอยู่ไม่กี่คนเป็นญาติๆนะครับ
ครับ ครับ
ดูอยู่แล้วทีนี้ มีพ่อ ผมเรียกปู่ผ้าขาว
อือฮึ
ปู่ผ้าขาวผมยังไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงปู่สวงนะ
ครับผม
ทีนี้ท่านก็มา พูดแต่ผมก็ไม่รู้ภาษาท่านหรอกแต่ ท่านให้ผมตามไป
อืม
แล้วผมก็ตามท่านไป
ครับ
แล้วท่านก็พาผมเดินไป
ครับ
ตั้งนานแล้วทีนี้ไปเจอบันได นี่ ขึ้นไปสูง
ครับ
ผมมีแต่บันไดไม่มีราวบันไดนะครับ
อือฮึ
ขึ้นไป สักประมาณจะถึงอยู่แล้วแล้วมีจ่ายมบาลนะครับ ท่านจะใส่ผ้าเตี่ยวนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ ผ้าเตี่ยวสีแดงและตัวดำใหญ่อ้วนแล้วก็จะ ถือหอกที่มีสามง่าม
ครับ
มา ขอวิญญาณมาขอกับปู่ผ้าขาว ปู่ผ้าขาวก็บอกว่า ไม่ได้ คือว่าวิญญาณตนนี้เราเป็นคนรับมา
อืม
ถ้าท่านอยากได้ก็ไปหาเอาที่อื่น
อืม
ทีนี้เขาก็ไม่ยุ่ง ทีนี้ปู่ก็พาผมเดินขึ้นบันไดไป ทีนี้พอไปถึงมันจะเป็นแบบศาลาวัดนะครับ
อืม
มันอยู่ข้างบนสูงแต่เรามองมาข้างล่างนี่มันจะไม่มีอะไรเลย
อืม
มีแต่ความว่างเปล่า
อืม
แล้วทีนี้ปู่ก็บอกให้ผม นั่งรออยู่ตรงนี้
อืม
ถ้าปู่ไม่มารับอย่าไปไหนใครมาเอาไปไหนก็อย่าไป
อืม อืม
ทีนี้ผมก็นั่งรอท่านอยู่ก็คงจะนานนะครับ แต่ทีนี้พอ
ครับ
ท่านก็ไปเอาผ้ามา ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ทีนี้ท่านก็เอาผ้าขาวมาให้ผมเปลี่ยน แล้วผมก็ ถอดสลงหม้อห้อม ออกที่ผมตายแล้วผมใส่ไปอ่ะ เขาเอาผมไปเผาอ่ะก็เสื้อก็หม้อห้อมแขนสั้น สลงก็ขาสั้นแต่เป็นหม้อห้อมนะ สมัยตอนนั้นน่ะก็คงจะ 2,400 กว่าครับ
อ๋อ
ตอนตายอ่ะ
เหรอ
แต่
นี่คือพูดถึงในอดีตชาติเหรอ
อดีตชาติฮะ อดีตชาติของผม แล้วทีนี้ปู่ก็กลับมาหาผมอีกที ปู่บอกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้ว ต้องรีบไปช่วยแม่แม่ไม่สบาย แม่ไม่สบายนะขาก็พิการเดินไม่ได้แล้ว นมข้างซ้ายก็เป็นฝี แล้วปู่บอกว่าถ้าไม่เชื่อปู่นะ ให้ดูนะปู่จะชี้ให้ดูทีนี้ปู่ก็ เอามือนะนิ้วชี้ลงมาข้างล่าง ผมก็มองเห็นแม่ผม แม่ผม
เป็นไงครับ
แม่ผม นมข้างซ้ายแตกมีแต่เลือด แล้วก็ขาก็เดินไม่ได้ แล้วปู่บอกว่าเขาจะเอาแม่กลับบ้าน แล้วทีนี้เขาก็เอาช้างมาสองเชือก เขาก็บอกให้ช้างนอนลงแล้วเขาก็เอาที่ นักท่องเที่ยวเขาขึ้นไปนั่งเหรอครับ
เสลี่ยงนั่นเรียกว่า
เสลี่ยงใส่หลังช้างแล้วทีนี้พ่อก็อุ้มแม่ ขึ้นช้าง แล้วก็มีคนรับอยู่ข้างบน ทีนี้เขาก็พาแม่ออกจาก อำเภอตัวอำเภอนครไทยอะครับผมอยู่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมอยู่หมู่บ้านนาตดีหมู่ที่5ครับแต่ทีนี้ ปู่ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วให้ไปหาแม่ไปช่วยแม่ วัวควายก็ไม่มีคนเลี้ยง ท่านบอกผมอย่างนี้แล้วทีนี้ผมก็ ปู่บอกว่ามันจะมีผ้าแพรอยู่12เส้น ผ้าแพรมันจะเป็น12สีเหมือนเขาจัดงานวัดแล้วสายลุงอะครับ มันจะปลิวว่อน จะเป็นพวงเดียวแต่มันมี12เส้น แล้วเขาจะไปกันพร้อมกันนะ3คน ท่านบอกว่าถ้าพ่อบอกให้ไปแล้วไปนะ อย่าเรียก ได้เส้นไหนก็เอาท่านบอกผมอย่างนี้ แล้วก่อนจะไปพ่อจะพาไปดู พาไปดูนรกนะครับ ปู่ก็พาผมไปดูนรก ไปดูต้นงิ้วที่ต้นงิ้วที่ว่านั้นไม่ใช่ต้นงิ้วหรอกครับมันเป็นเสา มันเป็นเสาที่ เขียวเลี่ยม น้ำมันจะไม่มีหรอกครับ มันจะเป็นเสา ต้นใหญ่คนโอบได้อะ แต่ทีนี้ เขาก็จ่ายมมาพูดก็ บังคับให้วิญญาณขึ้น ถ้าวิญญาณตนเดียวนี่ขึ้นไม่ได้ แต่นี่มันเยอะ มันเยอะมากมันก็เหยียบบ่าเหยียบไหล่กันขึ้นไปพอขึ้นไปได้สูง กาที่ว่ากาปากเหล็กก็จิกแล้ว จิกอยู่ข้างบน พอขึ้นไปหนามงิ้วที่ว่าหนามงิ้วมันก็จะแตกปุ๊ออกมาเป็นหนามรอบต้นเลย ทิ่มแทงเลียดสาดกัน โอ้ย ทรมานที่เขาขึ้นกันนะ ความจริงว่าต้นงิ้วไม่มีหนามหรอกมันเป็นต้น ลำเสาเขียวๆแล้วมันจะมีหนามแตกออกมาแต่ละทีนี่ยาวไปคมเลยปุ๊ ทิ่มแทงคนถ้าขึ้นคนไหนขึ้นไปสูงก็กาก็จิกแล้ว ตกล่องลงมาแล้ว แล้วก็พาไปดูอีก ไม่มีเวลาแล้วไป พาไปดูกระทะทองแดง
ในคลิปหน้าเราจะมาติดตามรับฟังว่าหลวงปู่ผ้าขาวตามที่ลุงแสนเข้าใจ จะพาไปชมนรกตรงจุดไหนบ้าง แล้วที่ลงมากัน3คนนั้นในชาตินี้ได้พบกันแล้วจะเป็นใครกันบ้าง ติดตามในคลิปหน้าครับ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ